คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอก
สวัส ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ รายการตามทางพระพุทธเจ้าในคืนนี้ มหากุศลนี้มาจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวทุกคน ทุกคนขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นสตาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์สร้างกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ขยันไปหาหมอไว้ <laughs> เพื่อจะรักษาชีวิตเรา รักษากุศลกรรมบทไว้เยอะๆนะแล้วเราก็จะได้มีคุณภาพชีวิตเอาไว้ที่ดีๆมากๆเพราะกุศลกรรมบทนั้นเป็นมรดกของ เทวโลก เทวสมบัตินะฮะ มนุษยสมบัติคือศีลห้า นาศีลแปดกุศลกรรมบท10อุโบสถศีลนั่นคือ ทิพย์สมบัติเทวสมบัตินะครับ แต่ก่อนนี้เราใช้คำว่าสวรรค์สมบัติ ไปดูในบาลีไม่มีสวรรค์นะฮะท่านจะตกสวรรค์นะฮะ ไปหลงสวรรค์นะจะตกสวรรค์นะไม่มีนะสวรรค์นะ บาลีในคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าสวรรค์เลยนะครับ มีแต่คำว่าสักคะแปลสักคะแล้วคือเทวโลก นะเทวโลกคือโลกของเทวดา เพราะฉะนั้น เปลี่ยนเถอะ นะสิ่งไหนไม่มีในคำสอนพระพุทธเจ้าเราเอาออกซะ ใช่ไหม เราจะให้เหลือแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นเครื่องปฏิบัติ อีกหน่อยไม่ช้าท่านผู้ชมทุกท่าน นะรู้แบบที่นั่งที่นี่นะฮะ ไม่ต้องมาเรียนที่นี่ก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ครับ ท่านสามารถนั่งชมรายการอยู่ที่บ้าน พอถึงเวลาปุ๊บไม่ต้องไปแล้วรถมันติดรำคาญ เปิดทีวี นั่งดูที่หน้าจอ ก็ได้ผล เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ เรามีพระวินัย เรียบร้อยแล้ว ทุกคนที่นั่งอยู่นี่มีพระสูตร คือประวัติศาสตร์ของตนเองเรียบร้อยแล้ว ทุกคนที่นั่งอยู่นี่ก็มีอภิธรรม เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นอภิธัมมะ นะ อภินี่แปลว่าพิเศษ ธัมมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า อภิธัมมะจึงหมายถึงธัมมะขั้นพิเศษ นะธัมมะขั้นพิเศษ ไม่ใช่ขั้นธรรมดา ธรรมะขั้นพิเศษนั้นจะทำให้เราได้รู้ส่วนพิเศษที่มีอยู่ใน ร่างกายของเรานี้ นะ ร่างกายของเรานี้ว่าโดยความเป็นรูปปรมัตถ์ก็มี28รูป ว่าโดยนามปรมัตถ์ก็มี53จิตหนึ่งเจตสิก52นะจิตหนึ่งนั้นนับโดย นะ ลักษณะ มีหนึ่งคือมีการรู้อารมณ์เป็นลักษณะ นะว่าโดยย่อมี89ว่าโดยพิสดารก็มี121บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ แปลว่าผู้รู้ สร้างภาพไว้ให้เราดูเห็นเพื่อให้รู้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะให้เราได้เรียนได้ศึกษา เป็นภาพสมมุติย่อๆกัน ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ คงจำได้นะครับ ทุกท่านที่มาเรียนเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็คงจะจำได้ หรือลืมหมดแล้ว พอเหลืออยู่บ้างไหม อ้าวลองดูทีนะครับ ลองดูทีครับพอจะเหลือไหมครับภาพรวมบนข้างบนนี้ นะภาพละเอียดทียิบเลยนะครับ นะเอาเป็นว่า นาจิตมี89หรือ121ข้างบนบ่งบอกถึงมีกามจิต นะเท่าไหร่ครับ54นะตอนกลางนี้มีมหคติเท่าไหร่ครับมหคตาจิต27ตอนล่างนี้เป็น โลกุตตรจิต8หรือ40เราก็เจาะกันที่ครับนะ เจาะกันจิต89เมื่อกี้เห็นวงกลมแล้วมันยิบยิบนะ ดูใหม่ นะ89หรือ121นั้นประกอบด้วย กามาวจรจิต54มหคตาจิต27โลกุตตรจิต8หรือ40คราวนี้เราก็มาถึง กามาวจรจิต นะท่านผู้ชมครับมีหนังสือแล้วก็เปิดมาที่ หน้าเท่าไหร่ครับ หน้า12นะครับ หน้า12นะอย่าเปิดไปหน้า16เอาหน้า12กัน ว่ากามาวจรจิตคืออะไร นี่ทบทวนนะฮะ ทบทวนเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคง เพราะเรียนปริเฉทที่3แล้ว ผมมองเห็นว่า ถ้าปริเฉทที่1ไม่แม่น หลงทางแน่ครับ หลงทางแน่นอน ฉะนั้นต้องปริเฉทที่1แม่นจะไม่หลงทางไม่หลงทิศ จึงก็เลยย้อนกลับมาปริเฉทที่1ใหม่เพื่อปริเฉทที่3นั้นมั่นคง มั่นคง อ้าว ความหมายของคำว่ากามาวจรจิต ดูที่หนังสือมีนะฮะ กามาวจรจิตนั้นหมายถึงอะไร หมายถึงจิตที่ เป็นไงฮะ เกี่ยวข้องกับกาม เกี่ยวข้องกับกาม กามะกามานี่แปลว่ากาม กามคือสิ่งที่น่าใคร่ สิ่งที่น่าปรารถนานะครับ นั่นจิตที่เกี่ยวข้องกับกามคือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา จิตนั้นก็เรียกว่า กามาวจรจิต กามาวจรจิตนั้นแบ่งเป็น อกุศลจิต12กามาวจรโสภณจิต24 12กับ24เป็นเท่าไหร่ครับ 36นะฮะ ตกไป18ใช่ไหม กามาวจรจิตประกอบไปด้วยอกุศลจิต12อเหตุกจิต18กามาวจระโสภณจิต24นะ ลำบากใจไหมครับท่านผู้ชมครับ ไม่ลำบากใจได้ก็ดีนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความจำความจำก็จะเป็นเหตุให้เกิดเข้าใจความเข้าใจก็จะเป็นเหตุให้เกิดมีสมบัติใช้ เรียนเอาไว้ใช้นะครับ นะเรียนเอาไว้ใช้ ไม่ได้เรียนเอาไว้เก็บนะฮะ หาเงินเอาไว้เก็บนะฮะ หาปัญญาเอาไว้ใช้ มีเงินเอาไว้เก็บเพราะยิ่งเก็บยิ่งดอกงอกเงยใช่ไหมครับ มีปัญญาเอาไว้เก็บดอกไม่งอกเงยนะฮะ มีปัญญายิ่งใช้ก็ยิ่งเจริญยิ่งงอกงามนะ จะมีปัญญาเนี่ยเอาไว้ใช้ เอาตกลงกามาวจรจิต54ประกอบด้วย อกุศลจิต12อเหตุกจิต18กามาวจระโสภณจิต24โอ้ยพร้อมกันนะ พร้อมกันดีจังเลย นะ เอาในครั้งที่ทำสังคายนาเนี่ย แต่ก่อนเขาไม่ได้จดเป็นตัวหนังสือนะฮะ เขาใช้ความจำ นะพระสงฆ์ทั้งหมดที่ทำหน้าที่สังคายนาเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มนี้พระวินัยกลุ่มนี้พระสูตรกลุ่มนี้พระอภิธรรม กลุ่มพระวินัยก็จำเรื่องพระวินัยไว้อย่างเดียว กลุ่มพระสูตรก็จำพระสูตรก็อย่างเดียวกลุ่มอภิธรรมก็จำพระอภิธรรมไว้อย่างเดียว จำ ตอนนี้ต่างคนต่างจำเนี่ย พิสูจน์ว่าใครจะจำผิดจำถูกก็ต้องมาสวดสาธยาย พอสวดสาธยายเสียงพร้อมพร้อมพร้อมกันทุกประโยคทุกวรรคไม่ขัดกันเลยผ่าน ถ้าเกิดขัดกันสักองค์หนึ่งไม่ผ่านแล้วครับ ไม่ผ่านแล้ว นี่คือการทำสังคายนารวบรวมร้อยกรองพระธรรมวินัย ฉะนั้นความจำจะต้องเป็นอันหนึ่งเดียวกันทั้งหมด พอผมถามว่าอกุศลจิตมีเท่าไหร่ ทุกท่านบอกว่ามี12 12มีอะไรบ้าง มีโลภะ8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2ถ้าเกิดอีกท่านบอกโลภะ7โทสะ1โมหะ1ใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นต้องมีคำตอบมาพร้อมตรงกันไม่ขัดแย้งกันจึงถือว่าผ่าน นี่เหมือนทำสังคายนาเหมือนกันนะเห็นไหม เหมือนกันนะครับ <coughs> พออธิบายไปแล้ว พระมหากัสสปะจะถาม ว่าพระวินัยมีอะไรบ้างสงฆ์ก็จะสวดพร้อมกันไม่ขัดแย้งกันเลยครับอ้าวผ่าน นี่ฮะ เหมือนผมถามว่าท่านทั้งหลายมีอกุศลจิตมีอะไรบ้าง อกุศลจิตมีโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2ผ่าน ผ่านได้ยังฮะ ผ่านได้จริงๆนะ เอาใหม่นะ เพราะมันยังไม่จบโลภะมูลจิต8มีอะไรบ้าง ยังอีกนะยังมีอัตถะของคำว่าโลภะมูลจิต8มีอะไรบ้างอีก โลภะมูลจิต8มี โสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกังนี่หนึ่งนะหนึ่งเดียวนะ นี่หนึ่งเดียวนะ แล้วสองอะไรฮะ โสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสะสังขาริกัง นี่ผ่านไปแล้วสองนะฮะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกนี่ ไอ้นี่ยังไงเห็นไหมจะผ่านได้ง่ายๆถ้าเมื่อไรล่ะเห็นไหม ผ่านได้ไม่ง่ายเลยนะฮะ ฉะนั้น จะต้อง รู้รอบแล้วก็รอบรู้ นี่ครับ นะ ท่านผู้ชมลองมาดูตัวเลขนะฮะ ตัวเลขว่าโลภะมูลจิต8และตัวสมมุตินะฮะ ตัวสมมุติ จะเห็นได้ว่าโลภะมูลจิต8มีภาพสมมุติอยู่ นะเท่าไหร่ครับ8นะแถวละ4ใช่ไหมฮะ แถวละ4นะนั่นคือโลภะมูลจิต8เอามาเทียบกับตัวหนังสือนะคะ นะเอามาเทียบกับตัวหนังสือจะอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่ครับ อยู่หน้า14โลภะมูลจิต8ลองเปิดมาดูสิครับ นะ ดวงที่หนึ่งว่าไงครับบาลี โสมนัสสะสะคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง นี่คือบาลีดวงที่หนึ่ง ลองแปลให้ชื่นใจสิครับ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง เองฮะเกิดพร้อมด้วยความดีใจ ประกอบด้วยความเห็นผิด เกิดขึ้น นั่นคือดวงที่หนึ่งนะ โสมนัส แล้วก็มีความเห็นผิด เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องให้ใครชักชวนเลย ฉะนั้นเราเห็นหน้ายิ้มยิ้มนะ ไม่ใช่ยิ้มถูกนะ ยิ้มพร้อมด้วยความเห็นผิดก็ได้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงรายละเอียดเห็นไหมครับ แล้วเราจะเห็นว่าหน้ายิ้มยิ้มนะ แต่ยิ้มพร้อมด้วยความเห็นผิดนะ ยิ้มพร้อมด้วยความเป็นมิจฉาทิฏฐินะ นั้นคนมิจฉาทิฏฐินี่ยิ้มเป็นนะไม่ใช่ว่ายิ้มไม่เป็นใช่ไหมนี่คือความเข้าใจนะ เราจะไปเห็นว่าพวกมิจฉาทิฏฐิยิ้มไม่เป็นนี่เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกครับ เข้าใจผิดแล้วงั้นพวกมิจฉาทิฏฐิก็ยิ้มเป็น พวกสัมมาทิฏฐิก็ยิ้มเป็น มิจฉาทิฏฐิก็เฉยเป็นสัมมาทิฏฐิก็เฉยเป็น นี่ไง เขาเรียกกันว่ารู้รอบแล้วก็รอบรู้ เพราะนั้นเราจะไปเห็นใครยิ้มยิ้มเนี่ยน่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะฮะ นี่คือความเข้าใจที่เราจะต้องเรียนเอาไว้นะ อ้าวความเป็นโลภะแตกต่างกันถึง8อย่าง เนี่ยท่านผู้ชมครับ ดวงที่หนึ่งนะ เป็นโสมนัสใช่ไหม เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอสังขาริก ดวงที่สองแล้วครับ บาลีว่าไงครับ โสมนัสสะสหตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสสังขาริกังนะสสังขาริกังกับอสังขาริกังต่างกันนะ อะนี่หมายถึงไม่มีสิ่งชักชวนไม่มีใครชักชวนเลยนะ เห็นผิดเองยิ้มเอง ยิ้มเองเห็นผิดเอง นี่คือยิ้มด้วยอสังขาริก เห็นผิดด้วยอสังขาริก ส่วนดวงที่สอง ก็ยิ้มด้วย โสมนัสนั่นแหละ มีความเห็นผิดนั่นแหละ แต่ว่ามีสิ่งชักชวน จันโสมนัสของดวงที่หนึ่งของโลภะต้องมีสิ่งชักชวนไหมครับ สมนัสดวงที่สองอ่ะ มีสิ่งชักชวนเห็นผิดของดวงที่สอง มีสิ่งชักชวนนะฮะ มีคนชักชวนให้เกิดความเห็นผิดแต่คนเห็นผิดชักชวนให้ยิ้มก็ได้ใช่ปะ ยิ้มด้วยความเห็นผิดนะ เห็นผิดโดยมีชวนให้เห็นผิดก็ได้ ความเห็นผิดที่เกิดจากสสังขาริกเนี่ยมีนะ มีทั้งมนุษย์มีทั้งเทวดา เทวดาชักชวนให้เห็นผิดก็มีนะ เทวดาชักชวนให้เห็นถูกก็มี เทวดาร่างทรง ต้องระวังนะเทวดาร่างทรงมักจะอวดว่าฉันเห็นพุทธเจ้าแน่ ฉันเห็นพระพุทธเจ้า หน้าที่มานั่งวันนั้น ฉันเนี่ยเคยเป็นแม่พุทธเจ้านะโอ้เอาหนักเลยนะครับ เอาหนักเลยนะครับเอาหนักเลยนะครับ ฉะนั้นจึงต้องเข้าใจไว้ก่อน เมื่อเช้านี้มีคนถาม เวลาฉันสวดมันเขาจะหาว นั่นเขาไม่อยากให้สวดนะ เข้าใจไหมฮะ เขาไม่อยากให้สวดให้ไปนอนซะ เพราะอะไรครับเขาเป็นพราหมณ์ เขาไม่ชอบพระพุทธเจ้า นั่นเวลาใครทำสมาธิหาวเอาหาวเอานั่นแหละ เขาไม่อยากให้ทำ เขาอยากให้ไปนอนซะ พอจะสวดมนต์หาวหาว เขาไม่อยากให้สวด นะจะฟังธรรมะสับประงกนะ นะเขาไม่อยากให้ฟังธรรมะเข้าใจไหม ดูหนังดูละครเล่นไพ่ตาใสแป๋วเลยนะครับ ถ้าวันเรื่องธรรมะนี่ไม่เอา นี่ฮะ พูดแล้วเดี๋ยวหาว่าโจมตีพราหมณ์ นะไม่ได้โจมตี แต่พูดกันด้วยเหตุผล เราเนี่ยสัมมาทิฏฐิ อยากจะไหว้พระอยากจะสวดมนต์อยากจะทำสมาธิ แต่พี่เลี้ยงเราอะ ไล่ให้เราไปนอน นี่มีพี่เลี้ยงไม่ดีเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตัวเราเนี่ยขยันอยากจะสวดมนต์อยากจะไหว้พระพอนั่งปุ๊บเรามันหาวแล้ว พี่เลี้ยงเราเริ่มไล่ให้ไปนอนดีกว่าแล้ว นั่นคืออุปสรรค นั่นคือเทวบุตรมาร เทวดาที่เป็นมาร ให้เข้าใจไว้นะครับ ตอนนี้ใครมาเรียนธรรมะใครฟังรายการวันนี้โอ้เพิ่งรู้พอนั่งปุ๊บหาวเลย นะ ทีหลังพอนั่งหาวมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ดุมันเลย ดุมันเลยครับตาใสเจ้าเลยนะครับ พอหาวปุ๊บบอกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู บอกไปเลย นะ ดุได้ไหมครับ มนุษย์เนี่ยไล่เทวดาได้นะจำไว้นะ ทัตตะเศรษฐีเนี่ย เทวดาที่ดูแลท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิคะ มิจฉาทิฏฐิ รักษาประตูเรือนบ้านทัตตะเศรษฐี เทวดาไม่ค่อยสนับสนุนเศรษฐีทำบุญ ถึงคราวเศรษฐีได้รับวิบากกรรมไม่ดี นะทรัพย์ที่ฝังไว้ก็ถูกน้ำพัดพาไปหมด นะ ฤดูกาลก็แห้งแล้งทรัพย์ที่บ้านมีก็หมดเอาไปกินเอาไปใช้หมด เหลือข้าวเปลือกที่ขยำดินทายุงทาช้างไว้ ต้องไปเคาะเอามาดินออกเอาดินออกแล้วตำเอาเปลือกออกหุงข้าวต้มกินนะครับ แต่กระนั้นก็ไม่ไหว ต้มข้าวได้แล้วก็เอาน้ำข้าวต้มเนี่ยไปถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังถามท่านทัตตะเศรษฐี ท่านยังพอไหวเลย ทัตตะพอไหวยังพอทนไหวพระเจ้าค่ะ กลับมาถึงบ้านนอนก่ายหน้าผาก เทวดาโผล่เลย ไงท่านทัตตะเศรษฐีบุญช่วยอะไรท่านได้บ้าง ท่านขนทรัพย์สมบัติไปทำบุญจนหมดใครช่วยท่านได้บ้าง ทัตตะเศรษฐีถามไงท่านเป็นใคร เราเป็นเทวดาดูแลประตูซุ้มประตูบ้านท่าน ท่านจงออกจากบ้านเราเดี๋ยวนี้ โอ้ มนุษย์น่ะไล่เทวดาเลยท่านจงออกจากเรือนเราเดี๋ยวนี้ โอ้เจ้าของบ้านไล่เทวดาอยู่ได้ไหมนะฮะ ไม่ได้นะครับบ้านนี้เป็นของมนุษย์เทวดาเข้ามาอาศัยเท่านั้นเองนะครับ ท่านจงออกจากเรือนเราบ้านเราเดี๋ยวนี้ ผลปรากฏว่า อุ้มลูกพาเมียนะ เทวดามีลูกมีเมียไหมฮะ มี <laughs> โดนไล่แล้ว <laughs> ไปแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เขามีเจ้าของหมดแล้วเนี่ยครับต้นไม้ก็มีเจ้าของต้นนี้ก็มีเจ้าของหมดครับ เป็นเทวดาตกจาก ไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราชนี่ผมพูดในเทวดาอยู่ทั้ง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับ และคืนนี้เวลาหมด หมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์สร้างกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์ครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดแล้วจากลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง